ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉนคือ กามาสวะหนึ่ง ภวาสวะหนึ่ง อวิชชาสวะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะสามอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอาสวะสามอย่างนี้แล อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอาสวะสามอย่างนี้แล